เงินออกแล้วค่ะทุกคน ตุนเสบียงเข้าห้องกันจ้า สวัสดีเอฟซีพี่น้องป้องปาย เปิดคลิปมามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาตุนเสบียงเข้าห้องกันค่ะ เงินเดือนออกแล้วก็ให้ฟ้าวตุนไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปหน้ามาหลังนี่ก็เบิดได้คือกัน อันเงินเดือนนี่ก็ได้ มื้อนี้สิริก็สิมาซื้อแนวกงแนวกินเอาไปตุนไว้ในช่องฟรีซเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วงบของเฮามื้อนี้สิริก็ตั้งไว้บ่เกิน 3,000 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ และส่วนหนึ่งของเงิน 3,000 สิริก็สิซื้อของฝากพ่อกับแม่นำค่ะ ไปค่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้ก็มาเบิ่งรัวๆกันเลยค่ะ ว่ามื้อนี้เฮาสิตุนของสดอีหยังกันแน่ อันดับแรกก็สิได้ลูกซอกลูกชิ้น ตามมาด้วยตีนไก่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้ก็ตามด้วยปีกไก่ของเฮาเลยค่ะ มื้อนี้สิริก็มาพ้อปีกกลางไก่ราคาถูกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิตุนหลายกันแน่จักหน่อย แล้วก็ตามด้วยสะโพกไก่ของเฮาเลยค่ะ บาดนี้ก็สิต่อด้วยหมูสามชั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หมูสามชั้นนี่ก็เอาบ่หลายดอกเด้อพี่น้อง เพราะว่าราคาของเพิ่นก็ค่อนข้างสูงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็สิเลือกแต่อันถูกๆหั่นล่ะค่ะ อันใดพอสิประหยัดได้ พอเซฟได้ก็เอาเนาะค่ะ งบที่ตั้งไว้มื้อนี้ก็คือต้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเบิดเดือนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าอันซุมแนวของสดแบบนี้สิริสิตุนเดือนละเทื่อเท่านั้นค่ะ แล้วการตุนแต่ละเดือนก็สิรวมไปฮอดแนวอยู่แนวใช้ สบอกสบู่ ยาสีฟัน ยาสระผมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ และนี่ก็คือแนวสิได้ฝากพ่อกับแม่เนาะค่ะ สิริก็เห็นปลาอินทรีอีพ่อลาวมักกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เห็นแล้วก็คึดฮอดก็เลยสิซื้อส่งฝากไปตามนั้นหั่นล่ะค่ะ อันใดที่ลาวมักลาวอยากกินก็ซื้อให้ตลอดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปค่ะ บาดนี้พี่น้องค่ะ กระเป๋าเบาแล้วเมือบ้านได้ ค่าเสียหายทั้งเบิดก็ตามที่เห็นกันเลยค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิริก็ต้องขอตัวไปซะก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า